คุณแม่ของคุณเป็นแบบนี้บ้างไหมครับ
ลูกจ๋า
ครับ
ใช้งานยังไงเหรอลูก เพิ่มเสียงยังไง
แม่ฉันตอบไม่เป็นอ่ะ
นี่เลยครับลำโพงไร้สายไร้บลูทูธยี่ห้อ Easy Boom ของขวัญสำหรับคุณแม่ที่ใช้งานได้จริง Easy Boom ไม่ต้องต่อบลูทูธใช้งานง่ายแค่วางลงไป ปรับเสียงได้ทันทีผ่านมือถือ และสำหรับวันแม่ปีนี้เพียงซื้อ 2 ชิ้นจากราคา 999 บาท เหลือเพียง 699 บาท สั่งวันนี้รับสินค้าภายใน 2 วันปลอดภัย สบายใจหายห่วงครับ
เราจะมา unboxing ให้ดูกันนะครับ เมื่อแกะกล่องออกมาจะมีตัวลำโพงและสายชาร์จ ด้านข้างมีซับวูเฟอร์ 2 ตัว ช่วยให้การฟังเพลงมีอรรถรสมากยิ่งขึ้น การใช้งานก็ยิ่งง่ายครับ เพียงแค่กดเปิดเครื่องด้านข้างนี้ จะเห็นได้ว่ามีไฟขึ้นมาให้วางมือถือลงฝั่งที่เป็นลำโพง ลงไปบนเครื่องหมายดนตรีแค่นี้ เสียงจากมือถือก็ดังขึ้นมาทันที การเพิ่มเสียงลดเสียงนั้นก็ทำได้จากมือถือโดยตรง และสำหรับมือถือที่มี wireless charge ให้เสียบสาย USB เข้ากับตัวเครื่อง แค่นี้มือถือของคุณก็ชาร์จแบบไร้สายได้แล้วครับ Easy Boom เหมาะกับการดูหนัง ฟังเพลง ใช้ทำงาน คุยโทรศัพท์ หรือจะวิดีโอคอลคุยกับแฟนก็ได้ครับ
สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมลำโพงยี่ห้อ Easy Boom ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษ 2 ชิ้นเพียง 699 บาทภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง สั่งวันนี้รับสินค้าภายใน 2 วัน จัดส่งฟรีเก็บปลายทางทั่วประเทศ7Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ